พระเยซูหายไปไหน ระหว่างช่วงอายุ 13-29 ปี รวมเป็นเวลา 16 ปี ถ้าพูดเป็นภาษาชาวบ้านก็คือ ในช่วงชีวิตหนึ่งของพระองค์ที่หายสาบสูญไปนั้น พระเยซูไปทำอะไรอยู่ที่ไหน เนื่องจากไม่มีการบันทึกไว้ในพระคัมภีร์ พระเยซูปรากฏตัวครั้งสุดท้ายตอนอายุ 12 มาปรากฏตัวอีกรอบคืออายุ 30 ตอนรับบัพติศมาในน้ำที่แม่น้ำจอร์แดน ดังนั้นช่วงเวลาที่พระเยซูหายไป จึงเป็นสาเหตุให้หลายคนต่างตั้งคำถามขึ้นมาด้วยความอยากรู้อยากเห็น พระเยซูหายไปไหนกันแน่ จากนั้นต่างคนก็ต่างเริ่มคิด สร้างสรรค์งานไอเดียในหัวสมอง จินตนาการไปต่างๆนานา ยกตัวอย่าง พระเยซูไปญี่ปุ่น เมื่ออายุ 21 ปี เพื่อเรียนรู้ศาสนาชินโตกับนักบวชที่เทือกเขาฟูจิ ศึกษาวัฒนธรรมตะวันออกเรียนภาษาญี่ปุ่น หลังจากนั้นอายุ 33 พระองค์จึงกลับไปที่เยรูซาเล็มอีกครั้ง แต่ทว่ามีการข่มเหงใหญ่จากโรมันเกิดขึ้นที่นั่น และบุคคลที่ถูกตรึงกางเขน แทนพระองค์นั้นก็คือน้องชาย พระเยซูจึงได้หนีตายไปที่ประเทศญี่ปุ่นอีกครั้ง ที่นั่นพระองค์พบรัก และได้แต่งงานกับหญิงชาวญี่ปุ่น มีบุตรด้วยกัน3 คน พระองค์ใช้ชีวิตประกอบอาชีพ เป็นชาวนาและปลูกกระเทียมขาย จนถึงแก่ความตายในวัย 106 ปี ซึ่งหลุมศพของพระองค์ก็ได้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญ และเป็นตำนานให้ผู้คนไปเยี่ยมชม อังกฤษ ก็เป็นอีกประเทศหนึ่งที่มีคนอ้างว่าพระเยซูได้ไปที่นั่น ในช่วงชีวิตที่หายไปของพระองค์ พระเยซูไปที่นั่นเพื่อศึกษาหาความรู้ และแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม กับชายที่ชื่อโยเซฟ ชาวอริมาเธีย ทั้งคู่เจอกันที่ตลาดค้าขายระหว่างประเทศ ในช่วงที่พระเยซูอยู่ในวัยเด็ก โยเซฟผู้นี้คือชายที่ติดตามพระเยซูอย่างลับๆ จนกระทั่งพระองค์สิ้นพระชนม์ที่กางเขน เขาคือบุคคลที่ไปขอพระศพพระองค์ จากปิลาตไปฝังที่อุโมงค์ บางคนก็อ้างว่า โยเซฟชาวอริมาเธียคือลุงผู้มั่งคั่งร่ำรวยของพระเยซู เป็นพ่อค้าทำการค้าขายกับคนไปทั่วโลก ดังนั้นจึงไม่แปลกที่เขาจะนำพระเยซูออกไปเดินทางร่วมด้วย เริ่มตั้งแต่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ไปทางฝรั่งเศส จนกระทั่งถึงประเทศอังกฤษ ที่เมืองคอร์นวอลล์ พระเยซูและโยเซฟได้สร้างคริสตจักรของพระองค์ทิ้งไว้ที่นั่นเพื่อเป็นอนุสรณ์ อินเดียและทิเบต ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่มีคนอ้างว่าพระเยซูได้ไปที่นั่น ตั้งแต่อายุ 13 เพื่อเรียนรู้หลักธรรมของศาสนาพุทธ พราหมณ์ ฮินดู เรียนภาษาบาลี พระองค์ได้บวชเป็นพระสงฆ์ ทั้งฝึกโยคะ ฝึกจิต นั่งสมาธิเข้าฌานทำอิทธิฤทธิ์ ได้แยกตัวออกไปอาศัยอยู่ตามป่าตามเขา ปลีกวิเวก อาศัยอยู่ในถ้ำเหมือนอย่างพวกโยคี จนกระทั่งถึงอายุ 29 ปี พระเยซูจึงได้กลับไปที่อิสราเอล เพื่อเผยแพร่ศาสนาพุทธนิกายหนึ่ง แต่ถูกข่มเหงและถูกต่อต้านจากกลุ่มคนยิวเสียก่อน ท้ายที่สุดเขาก็จับพระองค์ไปตรึงที่กางเขน แต่ขณะนั้นพระเยซูไม่ได้เสียชีวิตจริง เนื่องจากใช้วิธีเข้าฌานจากที่เคยเรียนมาในสมัยอดีต จึงทำให้ดูเหมือนว่าเป็นคนตาย มีคนนำร่างพระองค์ไปไว้ที่ถ้ำ จนกระทั่งฟื้น ต่อจากนั้นพระเยซูจึงตัดสินใจหลบหนี และพาแม่ของตัวเองไปด้วย เพื่อใช้ชีวิตใหม่ที่แคชเมียร์ พระองค์แต่งงานมีครอบครัวมีลูกด้วยกัน 7 คน และเสียชีวิตลงด้วยวัย 80 ปี รายงานโดยกูรู นักเขียน และนักสำรวจชาวรัสเซีย ชื่อนิโคลัสโนโตวิช เรื่องราวที่เล่ามาข้างต้น มีนักวิชาการหลายท่านเข้าไปลงพื้นที่สำรวจ เพื่อหาข้อเท็จจริง ไม่ว่าจะเป็นนักประวัติศาสตร์ นักภาษาศาสตร์ ศาสตราจารย์ผู้เชี่ยวชาญด้านตะวันออก แห่งมหาวิทยาลัยออกฟอร์ด ผลปรากฏว่า นิโคลัสโนโตวิช ผู้เขียนเรื่องราวพระเยซู ไปบวชเป็นพระสงฆ์ที่อินเดีย ตัวเขาเองจริงๆกลับไม่เคยไปที่ประเทศอินเดียเลยด้วยซ้ำ มีผู้เชี่ยวชาญด้านพระคัมภีร์ท่านหนึ่งได้กล่าวว่า เรื่องทั้งหมดถูกแต่งขึ้นเพื่อขายหนังสือ ก็สรุปได้ง่ายๆ ท่านผู้นี้หาจุดร่วมที่ผู้คนให้ความสนใจ ตรงประเด็นความต้องการความอยากรู้อยากเห็นของมนุษย์ จึงได้นำเสนอและได้สร้างเรื่องราวต่างๆขึ้นมา ที่ดูน่าเชื่อถือ ทำให้ฝูงชนคล้อยตามง่าย ผลพลอยได้ที่ตามมาก็คือเงินก้อนโตผ่านผู้คนที่ได้ซื้อหนังสือของเขาไปอ่าน และทำเป็นสารคดี นอกจากนั้นก็มีนักเขียนหนังสือหลายท่าน ได้เขียนเรื่องราวเกี่ยวกับพระเยซูไปที่ประเทศอินเดีย เนปาล ทิเบต อัฟกานิสถาน ตั้งแต่อายุ 15-30 ปี เพื่อศึกษาศาสนาพุทธ และฮินดู โดยเชื่อมโยงเรื่องปราชญ์จากทิศตะวันออก ที่มาเยี่ยมพระเยซูในวัยเด็ก และปราชญ์ที่กล่าวถึงนี้ ก็คือโยคีจากฮินดู พระสงฆ์จากพุทธ นักโหราศาสตร์หรือบุคคลที่เชื่อเรื่องเวทมนต์ไสยศาสตร์ เป็นเหตุให้พระเยซูต้องกลับไปที่นั่นใหม่อีกครั้ง เพื่อเรียนรู้ศาสตร์ดังกล่าวอย่างต่อเนื่อง จากในพระคัมภีร์พบว่า ข้อที่ 1 พระเยซูทรงเป็นพระเจ้า 100% เป็นมนุษย์ 100% หลักๆ พระองค์พูดได้ 3 ภาษาคืออาราเมอิก กรีก ฮิบรู และที่สำคัญเราไม่พบหลักฐานใดๆในพระคัมภีร์ที่บ่งบอกว่าพระเยซูพูดภาษาญี่ปุ่น บาลี อังกฤษ หรือแม้แต่ภาษาสเปน เริ่มตั้งแต่อายุ 12 พระคัมภีร์ระบุว่า พระเยซูจำเริญขึ้นในด้านสติปัญญาเป็นอย่างมาก พระองค์นั่งพูดคุยถามตอบปัญหาต่างๆกับเหล่าอาจารย์รับบีหลายท่าน และเมื่อคนเหล่านั้นได้ยินคำตอบ ทุกคนต่างทึ่งในสติปัญญาความรู้ ความเข้าใจของพระองค์ จนกระทั่งบิดามารดาได้มาตามตัวพระเยซูกลับบ้าน นี่คือคำพูดของพระองค์ ลูกา 2:49 และพระองค์จึงตรัสกับเขาทั้งสองว่า พวกท่านเสาะหาฉันทำไม พวกท่านไม่ทราบหรือว่าฉันจะต้องกระทำพระราชกิจของพระบิดาของฉัน นั่นหมายถึง พระเยซูรู้ตัว ตั้งแต่แรกแล้วว่าพระองค์เป็นใครมาจากไหน มาทำอะไรอยู่บนโลกนี้ พบในยอห์น 3 31-36 และยอห์น 8 ข้อที่ 23 2. ตามธรรมบัญญัติของชาวยิว ผู้ชายจะต้องเข้าเฝ้าพระเจ้าปีละ3 ครั้ง พบในพระราชบัญญัติ 16 ข้อ 16 ดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้เลยว่าที่พระเยซูจะเดินทางไปยังประเทศต่างๆ เพราะพระองค์มาทำให้พระราชบัญญัติสำเร็จเป็นจริงครบถ้วนทุกประการ ที่สำคัญพระเยซูอยู่ในเมืองนาซาเรตมาโดยตลอดก่อนช่วงทำภารกิจ พบในมัทธิว 2 ข้อ 23 ลูกา 2 ข้อ 4 และข้อ 51 จากนั้นพออายุ 30 พระองค์ก็ออกจากเมืองนาซาเรตเพื่อไปรับบัพติศมาที่แม่น้ำจอร์แดน มาระโก 1 ข้อ 9 และต่อมาในวันเหล่านั้นพระเยซูเสด็จมาจากเมืองนาซาเรตแห่งแคว้นกาลิลี และได้ทรงรับบัพติศมาจากยอห์นในแม่น้ำจอร์แดน สรุปอายุ 12 พระเยซูก็อยู่ที่เมืองนาซาเรต พออายุ 30 พระองค์ก็ยังอยู่ที่เมืองนาซาเรต และนี่เป็นข้อมูลที่บันทึกไว้จากเหตุการณ์จริงในเวลานั้น ไม่ใช่ข้อมูลที่เกิดขึ้นมาภายหลัง ในช่วงศตวรรษที่ 14-19 หากสังเกตจากคำพูดของพระเยซู พระองค์ก็ไม่เคยเอ่ยถึงประเทศญี่ปุ่น อินเดีย และอังกฤษเลย นี่คือคำสนทนา ระหว่างอาจารย์เปาโลถามพระเยซูว่า พระองค์คือผู้ใด ในช่วงนั้นคือเป็นช่วงหลังจากที่พระเยซูได้เสด็จขึ้นสู่สวรรค์เรียบร้อยแล้ว พระองค์ได้ตรัสตอบกับอาจารย์เปาโลในกิจการ 22 ข้อ 8 ดังนี้ เราคือเยซู ชาวนาซาเรต ข้อที่ 3 ในกรอบความคิดมนุษย์ ด้วยความเคยชิน ก็มักจะไปจำกัดความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า จึงทำให้มีคำถามและคิดตามมาตรฐานแบบมนุษย์ทั่วไปว่า พระเยซูไปเอาคำสอนและความรู้มาจากไหน และจากแหล่งข้อมูลใด หรือเป็นลูกศิษย์ของใคร ยอห์น 7 ข้อ 14-16 บัดนี้ประมาณกลางเทศกาลเลี้ยงนั้น พระเยซูได้เสด็จขึ้น ไปเข้าในพระวิหารและทรงสั่งสอน และพวกยิวประหลาดใจโดยกล่าวว่า คนนี้รู้ข้อความนี้ได้อย่างไร เมื่อไม่เคยเรียนเลย พระเยซูทรงตอบพวกเขาและตรัสว่า หลักคำสอนของเราไม่ใช่ของเราเอง แต่เป็นของพระองค์ผู้ได้ทรงส่งเรามา ยอห์นบทที่ 10 ข้อ 30 เรากับพระบิดาของเราเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน สรุป พระเยซูไม่ได้เป็นลูกศิษย์ของใคร เพราะพระองค์เป็นพระบุตรองค์เดียวของพระเจ้าองค์ผู้สูงสุด ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์ ธรรมชาติและแผ่นดินโลก พระองค์ไม่จำเป็นต้องไปเรียนรู้ศาสตร์ใดๆเพิ่มเติมอีก ไม่ต้องแสวงหาทางหลุดพ้น ดับทุกข์ ดับสูญ หรือปรินิพพาน พระองค์มาเพื่อประกาศทางแห่งความรอด ประกาศบอกความสว่าง ให้กับมนุษย์ เพื่อให้ทุกคนได้รับการหลุดพ้น พ้นทุกข์ พ้นจากคำแช่งสาปต่างๆ พ้นจากนรก ไม่ต้องตกนรก ด้วยการพยายามเป็นคนดีหรือทำดี เพื่อที่จะได้ไปอยู่สวรรค์ เพราะการทำดีเราไม่มีทางรู้ได้เลยว่าเราต้องทำมากน้อยแค่ไหน และบาปก็ยังอยู่ พระเยซูจึงมาช่วยให้ทุกคนได้พ้นจากบาป กิเลสตัณหาต่างๆ เมื่อผู้เชื่อในพระเยซูคริสต์ได้เสียชีวิตลง ทุกคนก็ได้ไปอยู่กับพระองค์เลย เพราะพระองค์ทรงโปรดชำระบาปให้เรียบร้อยที่กางเขน ดังนั้นหลักคำสอนและแนวความเชื่อหลักปฏิบัติ จึงมีความแตกต่างกันสุดขั้ว เพราะในความเชื่อคริสเตียนไม่ได้สอนให้ทำดีเพื่อไปสวรรค์ แต่เราทำดีอยู่แล้ว แต่ไม่ใช่เพื่อไปสวรรค์ ไม่มีการกราบไหว้รูปเคารพไหว้ผีไหว้คนตาย ไหว้เทพเจ้า เทวดา ดวงจันทร์ดวงดาว ดวงอาทิตย์ ไหว้ภูเขาต้นไม้แม่น้ำสัตว์ ก้อนหิน เราไม่เชื่อเรื่องพระเจ้าหลายองค์ ไหว้ทุกองค์ รวมถึงเทวดานางฟ้า จึงไม่มีการฝึกจิตนั่งสมาธิเข้าญาณถอดจิตเปิดตาที่สาม ทำจิตให้ว่าง และพระเยซูเองก็ไม่เคยสอนในเรื่องพวกนี้เลย เราฆ่าสัตว์กินเป็นอาหารได้ไม่บาป ไม่มีระบบชั้นวรรณะ ไม่มีบทสวด ไม่มีพิธีกรรมต่างๆอันมากมาย เพราะหลักๆเรามีแค่2พิธีเท่านั้นคือ บัพติศมาในน้ำและพิธีมหาสนิท ไม่มีการถือกฎศาสนาเพื่อให้ได้ไปสวรรค์ หรือเชื่อเรื่องฤกษ์ยามดวงชะตาเคราะห์กรรมเวรกรรมเจ้ากรรมนายเวร บนบานศาลกล่าว เราเชื่อว่ามนุษย์เกิดครั้งเดียวตายครั้งเดียวเท่านั้นไม่มีการเวียนว่ายตายเกิดอีก ในบัญญัติ10ประการพระเจ้าสั่งให้ชาวยิวทุกคนต้องถือรักษาวันสะบาโต ดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้เลยว่าพระเยซูจะขาดสะบาโต เพื่อเดินทางไปที่อื่น เลเวนิติ 19:30 เจ้าทั้งหลายจะต้องถือรักษาสะบาโตทั้งหลายของเรา และแสดงความยำเกรงต่อสถานบริสุทธิ์ของเรา เราคือพระเยโฮวา และพระเจ้าก็สั่งห้ามเรื่องรูปเคารพเป็นอย่างมาก และกำชับไม่ให้ใครไปยุ่งเกี่ยวกับพระอื่น เพราะการยุ่งเกี่ยวกับรูปเคารพ เป็นการนำคำแช่งสาปมาสู่ตนเอง ครอบครัว และชุมชน พบในพระราชบัญญัติ 27:15 โยชูวา 7:1 และ 12 อพยพ 20 ข้อ 4 ข้อ 5 ขออนุญาตอ่านเฉพาะข้อ 5 นะคะ ห้ามกราบไหว้หรือปฏิบัติรูปเหล่านั้น เพราะเราคือพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้า เป็นพระเจ้าที่หวงแหนให้โทษของบิดาตกไปถึงลูกหลานของผู้ที่ชังเรา จนถึง3ชั่ว4ชั่วอายุคน พระเจ้าทรงตำหนิเรื่องพวกนี้อย่างรุนแรงมาก เช่นพระองค์ตำหนิกษัตริย์อิสราเอลท่านหนึ่งชื่อกษัตริย์มนัสเส ที่ให้ลูกของตัวเองไปลุยไฟ ส่วนกษัตริย์ก็ถือฤกษ์ถือยามใช้เวทมนต์ไสยศาสตร์ ติดต่อกับพ่อมดแม่มดคนทรง พระเจ้าตรัสว่า เป็นการกระทำที่ชั่วร้ายและร้ายแรงมากในสายพระเนตรพระองค์ พบใน2พงศาวดาร 33 ข้อ 6 สรุป จึงเป็นไปไม่ได้ในทุกมิติ ที่พระเยซูจะไปเรียนรู้ศาสตร์ด้านอื่นๆ ในช่วงชีวิตที่หายไปของพระองค์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคำสอนจากศาสนาอื่น ซึ่งขัดแย้งกับสิ่งที่พระองค์ดำเนินชีวิตและหลักการพระคัมภีร์เป็นอย่างมาก คือคิดง่ายๆพระเจ้ามีฤทธานุภาพที่ไม่จำกัด และมีฤทธิ์อำนาจสูงสุด พระเยซูอยู่มาก่อนวางร่างสร้างโลก พระองค์ทรงสร้างสวรรค์และจักรวาล พระองค์สร้างธรรมชาติ รวมถึงมนุษย์ และมีทูตสวรรค์คอยปฏิบัติรับใช้พระองค์ หากเทียบองค์ความรู้ต่างๆ มีอะไรที่พระเยซูจะต้องไปเรียนรู้เพิ่มเติมจากมนุษย์อีกหรือ คำตอบคือไม่มีนะคะ พระเยซูตรัสในวิวรณ์ 22:13 เราเป็นอัลฟาและโอเมกา เป็นปฐมและเป็นอวสาน เป็นเบื้องต้นและเบื้องปลาย